สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการค้นหาโดรนกรณีที่โดรนตกนะครับ หรือว่าหลุดสัญญาณแล้วไม่กลับ หรือว่าแบตอ่อน กรณีอะไรก็แล้วแต่ที่โดรนตกนะครับ เมื่อโดรนตกแล้วเนี่ยเพื่อนๆใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ให้เรา เดี๋ยวผมจะจำลองเหตุการณ์นะครับ อ่ะไปถือไป ไปนุ่นน้องงาม ถือไปนะครับ ตอนนี้ผมกำลังให้อ่า ลูกนะครับ ถือโดรนไปนะครับ ไปอ่าไปจากจุดที่ที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ ไปให้ไกลหน่อย วิ่งเลยวิ่งเลย ไปไปไปวิ่งไป ไป อ่าพอแล้ว อ่าวางไว้มา อ่ะโอเคครับ ตอนนี้นะครับอ่าก็ได้ให้ลูกสาวเอาไปวางโดรนไว้ไกลๆนะครับกรณีที่สมมุติว่าโดรนตกนะครับ อันนี้ผมจำลองเหตุการณ์นะครับ พอเมื่อโดรนตกแล้วนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับใจเย็นๆนะครับ เมื่อโดรนตกนะครับ ลงถึงพื้นแล้ว ก็ โดรนทุกรุ่นนะครับ ระบบ gps จะมีการฟังก์ชันค้นหาโดรนนะครับ อย่างนั้นตอนนี้ผมทดสอบด้วยบนอ่าเป็นโดรนของ เอฟ สิบเอ็ด เอส ซี เค Pro ของ เอส เจ อาร์ ซี นะครับ ให้เข้าไปที่หัวมุมบนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่แท็บ เห็นไหมครับ แถบด้านละอ่าด้านซ้ายมือนะครับ จะมีคำว่า all all flight record นี่คือบันทึกการบินนะครับ ให้เพื่อนกดไปที่ Find Drone นะครับ คือโดรนหาโดรนโดรนของฉันนะครับ ทุก ทุกแอปพลิเคชันนะครับ ของโดรน ที่เป็นระบบ gps ก็จะเห็นนะครับ อะไรนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ พอกด Find Drone ค้นหาโดรนแล้วเนี่ย จะขึ้นเป็นลักษณะเหมือนแผนที่ที่ gps นะครับ ตัวเราก็คือจุด กลมสีแดงนี่คือสัญลักษณ์แทนตัวเราโดยการที่เรายืนอยู่นะครับ สามเหลี่ยมนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ตัวโดรนนะครับ เพื่อนๆก็ เดินเข้าไปทางทิศทางที่โดรนตกนะครับ หรือเพื่อนๆจะเกิดเป็น layer อย่างนี้ก็ได้ นะครับแรก นะครับ อันนี้กดสามเหลี่ยมปุ๊บเนี่ยจะเป็นตัว โดรนจะอยู่กลางจอนะครับ แต่ถ้ากดตัวนี้ก็คือว่าสัญลักษณ์ตัวเรานะครับ ถ้าเรากด อ่าตัวนี้ก็ได้ครับโดรนอยู่กลางจอนะครับ เพื่อนๆก็เดินนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินดูนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินนะครับ เดินเดินตามแผนที่ gps นี่เลยครับ นะครับเราก็เดินไป นี่ครับผมกำลังเดินนะครับ นี่ครับพอเราเริ่มเดินเนี่ยตำแหน่งจุดศูนย์ไอจุดสีแดงที่เป็นแทนตัวเรานะครับแทนตัวไอตัวรีโมทนะครับก็จะใกล้เข้าไปหาที่โดรนนะครับเราก็เดินไป นะครับเดินหาไป ถ้ามันไกลหน่อยเพื่อนๆก็ขับรถเลยครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์อะไรก็ได้ครับขับไปไหมครับนี่นี่ผมกำลังเดินพอเดินปุ๊บเนี่ยจุดสีแดงก็จะใกล้ใกล้ไอสัญลักษณ์สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมาถึงสัญลักษณ์ตัวโดรนนะครับเห็นไหมครับนี่ผมเดินมา อ่าเห็นไหมครับมาถึงตัวโดรนแล้วนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับพอมาเดินมาถึงตัวโดรนเมื่อเราเจอแล้วเนี่ยก็คือ ไอตัวจุดกลมๆกับสามเหลี่ยมก็จะใกล้กัน นะครับ เห็นไหมครับเมื่อเจอตัวแล้วจุด สามเหลี่ยมกับตัวโดรนก็จะใกล้กันนะครับนี่ครับนี่คือวิธีการค้นหา โดรนนะครับกรณีที่โดรนตกนะครับก็คือเข้าไปที่ ฟังก์ชันนะครับก็คือเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆ นะครับมีฟังก์ชันแล้วก็เข้าไปตั้งค่าแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆ เข้าไปดูที่คำว่าพวก flight record หรือว่า คำว่าโดรนของฉัน หาโดรนอะไรพวกนี้ครับถ้าเป็น เอส สิบเอ็ด จะเขียนว่า find drone นะครับ ถ้าเป็น ดี เจ ไอ จะเป็นโดรนของฉัน อะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองเข้าไปหาดูนะครับ เมื่อโดรนตกแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ ตั้งสตินะครับเข้าไปที่ฟังก์ชันหาโดรนค้นหาโดรนนะครับแล้วก็เดินไปตามตัว ตำแหน่ง จี พี เอส ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตัวเราคือจุดกลมๆสีแดงโดรนจะเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เดินไปเพราะเมื่อเราเดินใกล้อย่างเงี้ยใกล้โดรนเท่าไหร่จุดสี แดงกับสามเหลี่ยมก็จะใกล้เข้าหากันเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับไม่ต้องตกใจนะครับค่อยๆค้นหาไป นะครับเดินไปแล้วก็อย่าเพิ่งออกจากแอปเมื่อโดรนตกแล้วอย่าออกจากแอปอย่าเพิ่งออกจากการเชื่อมต่อนะครับ การค้นหาโดรนจะง่ายเมื่อเมื่อเราไม่ได้ออกจากการเชื่อมต่อแต่ถ้าออกจากการเชื่อมต่อแล้วก็ยังสามารถค้นหาได้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ